สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming นะ ในเซิร์ฟ Global นั่นเองเนาะก็จะเป็นเซิร์ฟเจ็ดแปดสี่นะที่พี่เล่นอยู่ก็เป็น ไอ ดี ของพี่นั่นเองนะสำหรับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูการต่อสู้นั่นเองเนาะก็การต่อสู้ในครั้งนี้ก็จะเป็นทีมสอง สอง สองนะ แต่ละธาตุเนี่ยในทีมมันจะจะใส่ได้หกตัวนะฮะแต่ว่ามันจะแบ่งเป็นธาตุละสองตัวเนาะสำหรับทีมที่จะพาไปดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างจะโหดแค่ไหนนะสำหรับทีมสอง สอง สองนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะเนี่ยนะสำหรับการลงทีมเนาะ ก็ที่ฝั่งอ่าทีมสอง สอง สองก็คือฝั่งด้านซ้ายมือนะคะทุกคน ก็จะมีพลังจิตสองตัวมีมิวออริจิ้นแล้วก็เนคอสมานะฮะแล้วก็มีต่อสู้สองตัวก็คือ อ่าเจ้าตัวหมาโล่นะซามาเซนต้ากับอ่าเมกาเอรุเรโดนะฮะ แล้วก็จะมี fairy สองก็คือเจ้าตัวเมกา ไชนี่นะเซอร์ไนท์ไชนี่เนาะแล้วก็จะมี เจ้าตัวเดซี่นะฮะก็จะเป็น fairy สอง สอง สองนั่นเองสำหรับทีมด้านซ้ายมือก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะด้านขวามือก็จะมีเมกาเอรุเรโด อ่าแล้วก็มีเมกาสไนท์ มีหมาโลมีมิวทูเนคอสนะฮะเรามาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ แต่ฝั่งซ้ายมือคือ เดนซี่ล่วงไปแล้ว เดนซี่จริงๆอ่ะมันต้องแบบ ดาวสิบเอ็ดดาวขึ้นหรือไม่ก็ทำเป็นแบบเมกาเอเซอ่ะเออเมกาเดนซี่ไปเลยอะไรเงี้ยเออมันถึงจะโหดแล้วก็ถึกมากๆนะทุกคน แต่ถ้าแบบเล่นเดนซี่ปกติถ้าดาวน้อยนะสัก สี่ดาวห้าหกดาวหรือไม่ไม่ถึงสิบเอ็ดดาวเนี่ยมันก็ไม่ถึกพอนะทุกคนมันก็อาจจะแบบ ตายง่ายได้นะถ้าเจอฝั่งตรงข้ามที่แบบแรงๆเนาะ โอ้โห เดี๋ยวดูนะ มาโล ulti มาแล้วนี่โลป้องกันนะฮะ คือตู้ใครอยากได้หมาโลคือมันเพิ่งผ่านมานะ เออตู้มันเพิ่งผ่านมานะใครสุ่มได้ก็ถือว่าโอเคก็ได้เล่นไปนะฮะ ก็แค่สี่ดาวก็ เล่นได้แล้วนะสำหรับมาโลอ่ะเดี๋ยวค่อยอัพดาวทีหลังนะฮะทุกคน เนคอสฝั่งตรงข้ามมันติมานะ โอ้เนคอสแบบ skin สองตัว ฝั่งด้านซ้ายกับฝั่งด้านขวาคือทั้ง skin ใส่ทั้ง skin สองตัวเลยนะฮะสำหรับเนคอสมานะ ดูว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะ ในด่านในโหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นการลงสองทีมเนาะ อ่าถ้าทีมที่หนึ่งตายก็จะเอาทีมที่สองขึ้นมาต่อนะฮะทุกคน หมาโลใครจะถึกกว่ากันนะ ฝั่งขวามือคือเลือดติดเดียวในคอสก็จะตายนะ ปั๊บ มิวออริจิน จริงๆพี่อยากได้มิวออริจินมากเลยนะ ตอนนี้ตั้งเป้าไว้จะเอามิวออริจินนะทุกคน เออมันน่ารักมากนะฮะ แล้วก็ชอบตอนที่มันก๊อปร่างนะ <laughs> อีโกงดีนะ ปึ๊บ เดี๋ยวดูนะฮะว่าใครจะอยู่ใครจะไป เหลือฝั่งละเท่ากันเลยสี่ตัวนะ มาโล่น่าจะไปละปึ๊บโดนเฮ้ยไม่ล่วงอ่ะมันมีโล่อยู่นะก็เคยไม่หายนะ ล่วงไหมไม่หาย นี่อันนี้ล่วงละเพราะว่าเกาะมันหายเมื่อกี้นะ ปึ๊บ โอ้โหเมกาเอรุเรโดแบบสกินฟันสุดเท่อะ อ้าวมิวออริจินอันติอ่าเขาใส่ไอ้มิวออริจินมาด้วย มาอันตีเฮ้ยหายเหลือเหลือเมกาเอรุเรโดตัวเดียว เอ้ย เดี๋ยวโดนนะโดนสอยนะ เดี๋ยวว่าใครจะสอยเมกาเอรุเรโดระวังได้นะปั๊บ โอ้ยเท่อะ เริ่มอยากได้แล้วเนี่ย <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะวนให้มาให้สุ่มไหมนะอ้าวแพ้ไปนะฮะทุกคน เจอทีมที่สองของฝั่งด้านขวามือก็คือ อาร์ เอช โฟร์ เอ็น นะ น่าจะล่วงง่ายอยู่นะ เพราะมีตัวที่แบบว่า ไม่ค่อยแบบอันนี้เท่าไหร่ อ่ะล่วงไปละเลโคซ่าไปก่อนเลยนะฮะ ตีไว้ นี่เจอเมการู้เลยโดดหน่อยเลือดเต็มหลอด โอ้โหโหดเกิน เก่งหรือไม่เก่งดูจากตรงนี้ได้นะฮะเป็นแนวทางได้นะแล้วก็ขึ้นอยู่กับการปั้นของแต่ละคนด้วยเราย้ำแบบทุกคลิปมากนะฮะที่ว่าเราแนะนำไปเนาะ เออขึ้นอยู่กับการปั้นด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราแนะนำตัวที่โหดแต่คนอัพไม่โหดไม่อัพไม่เยอะก็สู้คนอื่นไม่ได้นะฮะ เนี่ยเมกาเอลูเรโดใครอยากได้ก็ดูจากตรงนี้ได้นะ มันเก่งนะทุกคนดูมันฟันแต่ละทีแบบ สุดยอด นกวายเดี๋ยวนี้มันตกไปแล้วนะคะทุกคนไม่ไม่น่าเล่นแล้วนะสำหรับนกวายนะ แนะนำเล่นตัวใหม่ๆดีกว่านะฮะ อัพยาวๆไป ปึ๊บ ล่วงหาย เหลือมาชาโดตัวเดียวนะ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> อ้าว เด้งหายเลยทุกคน โอ้โห สุดยอด ทีมสองสองสองนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูทีมเมื่อกี้เนาะที่ว่าต่อสู้กันที่เราให้ดูนะฮะทุกคน ก็มูดี้อ่ามูดี้เจอกับอาร์ตรงนี้นะ อ่าก็จะเป็น rank King กับ rank King เนาะเจอกันนั่นเอง ฝั่งของมูดี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นเมกาเอรุเรโดนะ กรอบทองสีทองนะ บวกสองแล้วก็หกดาวนะหกดาวเวลแปดสิบโอ้เวลเยอะมากเลยอะ แล้วก็ซามาเซนต้าหรือมาโลเนี่ยหกดาวเหมือนกันบวกสามสีทองนะ แล้วก็มิวออริจินแปดดาวนะทุกคนบวกสองสีทองเหมือนกันแปดสิบเวลแปดสิบ เวลแปดสิบหมดทุกตัวเลยนะทุกคนแล้วก็เมกาเซอร์ไนท์เนี่ย จะเป็นหกดาว แล้วก็เนคอสมาแปดดาวนะ บวกสามแล้วก็เดนซี่เดนซี่เขายังอัพไม่เยอะพอเนาะเออมันก็เลยบางๆตายง่ายตายไปแบบตัวแรกเลยนะฮะทุกคนก็ห้าดาวนะบวกสองสีทองนั่นเอง ดูฝั่งของคนแพ้กันบ้าง คนแพ้เนี่ยเขาจะใช้เป็นมิวออริจิ้นหกดาวนะฮะแล้วก็มาโลเนี่ยซามาเซนต้าเนาะหกดาว มีเมกาเอรุเรโดเนี่ยอีกหกดาวนะฮะแล้วก็มิวทูมิวทูเนี่ยปาไปสิบดาวแล้วนะโอ้โหอัพเยอะเหมือนกันนะทุกคนสิบดาว แล้วก็เนคอสเก้าดาวนะฮะทุกคนเนคอสเก้าดาว แล้วก็เมกาสไนท์ไชนี่อีกหกดาว คือจริงๆก็ มันก็ใกล้ๆเคียงกันนะ แต่เปลี่ยนแค่แบบฝั่งของมูดี้เนี่ยจะเป็นเดนซี่ไง อ่า มีห้าตัวเนี่ยเหมือนกันนะฮะทุกคน แต่ฝั่งของ อา เนี่ยคือเขาใช้เป็นมิวทูแทนนั่นเอง แต่ว่าความโหดมันมาตกอยู่ที่มูดี้นะฮะทีมสองสองสองนั่นเองต่อสู้สองพลังจิตสองแล้วก็แฟรี่สองนะแล้วก็ทีมที่สองเนี่ยคือฝั่งนี้เขาก็นี่นะ แต่มูดี้ทีมที่หนึ่งก็เก็บเรียบ <laughs> คือทีมที่สองไม่ต้องได้ใช้งานนะฮะคือแค่ทีมแรกก็เก็บเรียบไปแล้วนะ ทีมที่สองจะเป็นเลโคซ่าเนี่ยเห็นปะมีมาชาโดมีอะไรด้วยนะ แต่ว่ามันอัพไม่เยอะพอไง แต่ฝั่งของเขาเนี่ยคือถึงแม้ว่าพลังจะน้อยนะ น้อยกว่าแบบของฝั่ง อา เนี่ยคือน่าจะเยอะพอสมควรนะ เออแต่ว่าเขาก็ชนะไปได้นะฮะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแนวทางในการเล่นในการจัดทีมนะฮะของแต่ละคนก็สำหรับตัวใหม่ๆว่าเฮ้ยตัวโน้นดีไหมตัวนี้ดีไหมก็พามาให้ดูในการต่อสู้แล้วกันเนาะก็ประมาณนี้เลยนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะหรืออยากจะให้พาดูแบบทีมแบบไหนอีกบ้างก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย